น่าเดียว ไม่ว่าบันเลย ตามกันบุญจ่ายจึงต้องให้เจ็ดเลย
มา โอ้ หล่อมากเลยครับ ครับผม โอ้ ครับผม พบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม ก็วันนี้เราพามาดูรถถังอีกหนึ่งเชือกนะครับ ลงรถ รถถัง รถถัง รถถังลงรถนะครับ รถถังจะเป็นยังไงครับ มาจากไหนครับ แห่งาน อ๋อ แห่งานอยู่บุรีรัมย์นะครับนี่ เอา เดี๋ยวไปไหนนั่น ดูครับ โอ้ ใจเย็นเด้อ เออ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ นี่ ใหญ่ขนาดไหนนะครับ ดูความใหญ่สิครับ ดู เหมือนช้างป่าเลย ดูครับ ใหญ่ครับ สุดยอดจริงๆ ครับ เชือกนี้นี่มีชื่อว่าพลายไพลินนะครับ กับพัชรา โอ้ ใหญ่มากเลยครับ ตกมันยังครับปีนี้
หลายครั้งแล้วนี่ สองครั้ง สามครั้งแล้ว
ปีนี้นะ โอ้ เลี้ยงดีนะนี่ ตกมันบ่อยนะครับ
ไม่ได้ครับ ตัวเมียไม่ได้ ไม่ได้จับเอาชื่อเฮา อันนี้กูชื่อเนี่ยเกี่ยวไหม
โอ้ ช้างเชือกนี้นี่มีรูปร่างลักษณะนี่ พอดีครับ ไม่สูงไม่ใหญ่ แต่ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่าใหญ่ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ อายุกี่ปีนี่ครับ ประมาณ พูดให้
เยอะไหม ไหน มา มา
40 ปีครับ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่ สุดยอด สุดยอด สัตว์เรื่องวะ มา ลาตื่น อ๋อ ไปล่ามในป่าครับผม ฮะ จึงเลยโบ โอ้ กำลังจำไทย ดี อ๋อ มุดปะนะ เดี๋ยวผมจะตามไปถ่ายครับ ไปสตาร์ท บติดนะไป เหมือนช้างป่าจริงๆ นะครับนี่ ดูครับ ใหญ่โตอลังการมากเลยนะครับ โอ้ เหมือนช้างป่าเลยครับ ฮะ เอา เดิน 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 เออ ไป เอ้ย เข้าป่าเป็นคู่เลยนะครับนี่ ช้างเชือกนี้นี่มีชื่อว่าอภัชรานะครับนี่ โอ้
จ้าเลยครับพี่ไปอาจารย์
สัตว์มันน่ะ
นี่อะไรจืดฮะ
สัตว์มันนี่เลย
เออว่ะ นี่ แม่น่ะ
กลัวบ่
นี่นะ ว่า
เออกลัวกระบุนก็คือดีหรอไหม
เอา ทำเลย เอาจ้างเลยเนี่ย
โอ้เหมือนช้างป่ามากเลยนะครับ
โอ้เราในนกนั่นยังไงฮะ
ดูครับโอ้โห ยอดครับ
ตามดูตาม โอ้ยเชื่อไหม โอ้ย โอ้ย
สุดยอดสุดยอดครับ
โอ้ยแม่
รูปร่างของเขานี่จะดูอวบๆมากอวบมากเลยนะครับ
ฮะโอ้ ว่าไหน โอ้ยมาไอ้ มาตามมือ
เป็นช้างไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ
มาขึ้นก้าวอีกเลย โอ้
แต่ว่าตัวใหญ่
โอ้โอ้
ตัวใหญ่มากเลยนะครับ กี่แล้วเนา กี่แล้วกี่
โอ้ยเอ๊ะ เอามาตอนนั้น อ๋อตั้งรักทักยุ่งไปพี่ยุ่งชอบมาเยอะเยอะ โอ้ยนี่ฮะนี่ ไปอาจารย์เนาะเฮ้ย
มึงแบบไปกะจาบุญกู
อาจจะต้องออน700แล้วกี่แล้ว
ได้
ลงน้ำลง
ก็ได้
ออนเจ็ดต้อง เปิดงานออนจีหนึ่งออน700ลง
เจียงนี่ขนาดหนึ่งพวยให้ว่ะ
เฮ้ย
ไอ้ แม่นที
ไปคุณเตย
เออ
ไม่มอง
ฮะ
ความเบื่อจับ
แม่นบ่เออ เดิน เดินอยู่ในป่านี่ถ้าไม่มีโซ่นี่ เขาเรียกว่าช้างป่าชัดๆเลยนะครับ
ปล่อยว่า
ฮะ
ปล่อยว่า มาไปอาจารย์เลยอย่าเฝ้า
แล้วมองพอมองว่าจะขี่มองก็
อ๋อเชี่ยเมียไม่ได้มองเลย
ก็กลัวว่าอยู่เนาะ โอ้
อะไรเนี่ยส้มเนี่ย
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ดูครับ เป็นช้างที่มีรูปร่าง อ้วนมากเลยนะครับ งาก็สวยครับ สวยมากเลยนะครับ
อะไร
หืม
ไม่ได้หรอก
แสดงว่าเขาทับใช่ไหม นี่ครับ คู่ทับเขา อ๋อ
ไปอ่ะมาซับเตอร์โน่นดิ
นี่คือพลายไพลินนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ
ไม่ได้ครับ โอ้ เรื่องอันนี้คันนี้ออนไอออนเปียงยังไง
ดูข้างนี้ครับ
วลุง ได้จุ๊บแล้วผม
ใหญ่ไหมครับ FC ครับ
ไอ้ยกพันเนี่ย
ใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
ยังมาแต่ละ
ผิวพรรณดีมากครับ
ไอ้ข้อมือข้อมือข้อไม้เนี่ย
เป็นช้าง คิดว่าไม่ค่อยเลือกอาหารเท่าไหร่นะครับ
ไอ้ว่า
ค่อนข้างจะกินจุครับกินจุมากเลยนะครับนี่
ได้จึงอ่ะที่ตัวโอ้
ถ้าไม่มีโซ่นี่เขาเรียกช้างป่าชัดๆเลยนะครับนี่
นั่นได้ละกันนักนอนจึงเลย
ครับผม พลายไพลิน
ไปรับไปได้ที่เราบุญรู้มาละกันนอน ฮะ โอ้น่ะที่กูเราที่เรามาไทยที่ตู้ที่กูได้ก็ต้องเลยแล้ว นี่ทางต้องได้ละ น่าเดียว โอ้ไม่เอาบับโน่นเลย ตั้งตันบุญจ่ายเพียงต้องแล้วเจ็ดร้อย
มา
เรามาถ่ายเดี๋ยวผม
โอ้ หล่อมากเลยครับ ครับผมโอ้สุดยอดจริงๆครับเหมือนช้างป่าเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดครับ ดูนิ้วดูหน้าตาสิครับ ก็สำหรับทริปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้เราช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้าง ที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ